สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนรู้จักการ์ตูนแคทไหมอะนี่เขาบอกว่าปีศาจที่ชื่อการ์ตูนแคทอะตัวมันสีดำๆตาจะใหญ่ๆแล้วที่สำคัญอะทุกคนมันสูงประมาณ3 เมตรอะไทรัสนี่ อยู่นี่นะเวลาแม่มี่ทำงานเนี่ยชอบยุ่งอะ นี่
อะไรนี้
โอเคใช่มันจะสูง3 เมตรเลยนะคะทุกคนนี่ถ้าใครที่ไม่รู้จักอะนี่ค่ะ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะมันอะเป็นแมวที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็ร้ายกาจที่สุดผมสวย
ใช่แต่ว่าทำไมจู่ๆเธอพูดถึงการ์ตูนแคทอะเธอมีอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพราะว่าฉันดูในข่าวของฉันอะบอกว่ามันอาละวาดคือฉันไม่อยากจะให้มันไปทำร้ายแบบประชาชนหรือว่าเด็กๆอะ
นี่ชิคกี้พายแต่ว่าการ์ตูนแคทอะมันเป็นสัตว์ประหลาดที่เราหาตัวมันยากมากเลยนะเธอไม่มีทางรู้หรอกว่าพิกัดมันตอนนี้มันอยู่ที่ไหนหรือว่ามันกำลังจะไปทำร้ายใครต่ออะ
ใช่เดี๋ยวก่อนฉันขอ search หาข้อมูลก่อนให้รัฐนั่งก่อนนะ นี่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 
อะไรเหรอชิคกี้พาย
นี่พวกเธอมาดูนี่มีอะไรหรือเปล่าเห็นไหมในข่าวอ่ะบอกว่า มันออกอาละวาดแล้วเนี่ยมันก็บอกว่า มันมักจะอยู่ในตึกแบบร้างๆป่ารกๆที่ที่มันไม่ค่อยมีคนอาศัยแล้วว่าแถวบ้านเราอ่ะมีตึกร้างใกล้ๆงั้นอ่ะ
ใช่
ฉันจะให้พวกเธอไปตรงนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปกับคุณนายแล้วก็เธออยู่ดูไทยรัฐแล้วกันเขาไม่ค่อยสบายนี่
ใช่ถ้าแบบนั้นก็ดีสิทุกคนชี้พายอ่ะจะได้เฝ้าระวังที่บ้านถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันอ่ะจะรีบโทรหาแต่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนนะ
ใช่ใช่หรือถ้าทุกคนรู้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็คอมเมนต์บอกได้นะ
ใช่งั้นอ่ะตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราแบ่งออกกันไป2 ทางฉันอยู่ที่บ้านหาข้อมูลเพิ่มเติมส่วนเธอกับคุณนายก็ไป
โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมตัวนะ
โอเค
ผมสวย ฉันว่าน่าจะตรงนี้นั่นแหละ
โอเคคุณนายงั้นขับเข้าไปเลยนะ
เนี่ย โอเค โอเค
แต่ว่าชี้พายบอกว่าเราห้ามเสียงดังนะดูสิบรรยากาศอะ สมกับเป็นตึกร้างมากเลยคุณนาย
ใช่ โอ้ซ้ายก็มีแต่ป่า ขวาก็มีแต่ป่า จอด
ลงไปดูรอบๆก่อนไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันจอดตรงนี้ก่อนนะ
โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณพิกัดที่ชิคกี้พายหาข้อมูลมาแล้วก็คาดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะดูบรรยากาศสิ
ผมสวย เธอแน่ใจนะว่าตรงเนี้ย
ก็ใช่แต่สิก็ชิคกี้พายเป็นคนส่งพิกัดมาให้โทรศัพท์เมื่อกี้เองเดี๋ยวเราอะลองเดินสำรวจดูรอบๆก่อนแล้วกันเผื่อเราจะเจออะไรโอเคไหม
โอเค ระวังตัวด้วยนะ
แต่ห้ามเสียงดังนะ เฮ้ย คุณนาย บรรยากาศมันก็ดูเงียบแปลกๆนะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในนี้ดีกว่า
โอเค เธอระวังตัวนะ
โอเค โอ้
เธอดูดิ
ตรงเนี้ยเหมือนไม่มีอะไรนะแล้วก็ไม่มีทางให้ไปแล้วด้วยคุณนาย
ใช่มันตันอ่ะ
งั้น เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงข้างในตรงนู้นดีกว่า
ใช่มันมีตึกอยู่ตรงนั้นอีกที่หนึ่ง
ใช่ ทุกคน เนี่ย เรามาถึงอีกตึกหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะค่อยๆขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนแล้วกันโอเค
ใช่ ไป
ไง โอ้ ทางเนี้ยมันยาวมากเลยดูสิ
โหห้องก็หลายห้องแล้วเราจะเอาห้องไหนก่อนล่ะ
ก็เดี๋ยวไล่ดูไปทีละห้องแล้วกัน
ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ใช่เข้าไปเราก็ดูปกตินะ
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวนะคุณนาย ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะได้ยินไหม
ไม่ฉันไม่ได้ยิน
หรองั้นไม่ใช่ว่ามันเริ่มมีลางสังหรณ์ไม่ดีอะเธอเงียบๆนะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงคุณนายได้ยินเสียงอีกแล้วอะ
จริงเหรอ
ใช่
แต่ทำไมฉันไม่ได้ยินล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ห้องสุดท้าย
ใช่เข้ามา
งั้นลองไปดูแล้วกัน แต่คุณนายห้ามเสียงดังนะ
โอเค เฮ้ย ผมสวย
อะไรอะ
เธอมาดูนี่สิ เธอดูดิ
เฮ้ยเท้ามันคล้ายๆกับเท้าแมวเลยอะ 1
เฮ้ยตรงนู้นก็มี
2 3เฮ้ยเดี๋ยวนะ รอยเนี้ยดูใหญ่มากเลยอะ มันใหญ่กว่าทุกครั้งที่เราเคยเห็นเลยนะแต่ว่าปีศาจแมวตัวเนี้ยมันต้อง
ตัวใหญ่
มากใช่
เฮ้ย
ชิคกี้พายบอก3 เมตรงั้น
เธอ ตอนเนี้ยฉันเริ่มขนลุกไปหมดแล้วอะ
แต่ว่าเนี่ยมันยังไม่มีเบาะแสมากเท่าไหร่เราลองไปห้องอื่นต่อ
ใช่ โอ้
โอ้
ผมสวย ชั้นนี้
ดูไม่เหมือนกับชั้นอื่น
เธอดูดิ
คุณนายเราไปซ้ายหรือขวาดีอะ
เออ ฉันว่ามันก็เหมือนกันอะแต่ฉันว่า
แต่เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดีไปทางนี้ก่อน
ใช่โอเค
ฉันว่า ฉันได้ยินเสียงแมวแล้ว
ฮะ
ใช่
งั้นถ้าเธอได้ยินด้วยก็แสดงว่ารอบเนี้ยมันอยู่ใกล้เรามากแล้วสิเราใกล้จะถึงตัวมันแล้วสิ
เฮ้ย ฉันเริ่มแบบกลัวแล้วอะทุกคนว่าพวกเราอะ จะไปต่อหรือว่าจะถอยดีคะ
คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรหรือเห็นอะไรอะที่พวกเราอาจจะไม่เห็นอะก็คอมเมนต์
รีบบอกพวกเราเลยนะ
ใช่ แต่ฉันว่าบรรยากาศมันเริ่มวังเวงแปลกๆนะเนี่ย
ใช่เสียงก็ดังขึ้นดังขึ้น
งั้นเรารอห้องถัดไปดีกว่า
ไป
ไหนมาแล้วทางนี้ทางนี้
ห้องนี้จะมีอะไรหรอ
เฮ้ย อะไรนั่นมัน รอยเท้าแมวใช่ไหม
เฮ้ยใช่รอยเล็บรอยข่วน ดูจากรอยเล็บรอยข่วนเนี่ยใช่ฉันว่าใช่
แสดงว่ามันต้องอยู่ตึกนี้แน่นอน
ใช่
งั้น ไง เราไปต่อไปต่อ
โอ้ย ฉันว่าทางนี้นะผมสวย
ใช่เนี่ยเราก็ไล่ดูมา 2-3 ชั้นแล้วอ่ะ มันก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั้นแล้วนะคุณนายเฮ้ยอะไร เฮ้ย นี่มัน
เหมือนเมื่อกี้เลย
ใช่แสดงว่า มันแน่นอนแล้วว่ารอยเล็บนี่กับรอยเท้าแล้วก็รอยเล็บก่อนหน้านี้ที่เราเห็นนะเป็นสิ่งยืนยันว่ามันจะต้องอยู่ที่นี่แน่นอน
ใช่เธอดูดิขนาดมือฉันอะก็ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่กว่ามือเราตั้ง 4-5 เท่าเลยอะ
เราจะต้องระวังตัวให้มากขึ้น
แสดงว่าเราใกล้มันขึ้นมาอีกนิดแล้ว เฮ้ย นาย
อะไรอะ
เห็นไหม เธอเห็นอะไรไหม การ์ตูนแคท
เธอ
ฮะ
มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆ
ใช่แต่ว่า ไม่ได้มีแค่บนกำแพงแต่มีตรงนั้นด้วย นายแล้วเรา
ฉันคือปีศาจผู้ยิ่งใหญ่
ไอ้สัตว์
ฉันคือปีศาจผู้
เสียงมาจากไหนอะ
ทำไมเสียงมันยังดังอยู่เรื่อยๆอะ
ยิ่งใหญ่ ฉันคือปีศาจผู้ยิ่งใหญ่
โอ้ยยังไงกันดีอะ
ทำไงดีอะ
เห็น ผมสวยว่า เราลองเดินหารอบๆไหม
ได้
เผื่อจะเจออะไร
ไป
โอเค ผมสวยดูตรงนี้นายดูตรงนู้นนะ
เว้ย
ก็ไม่มีอะไรนี่
ทางนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย ผมสวย ทางนั้นก็ไม่มีอ่ะทำไงดีอ่ะ
เราถอยไปตั้งหลักก่อนไหม อยู่กันแค่สองคนน่ะจะเอาตัวรอดไหมเนี่ย
โอ้จริงด้วย
ยัง
แล้วตาชิคกี้พายจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
แล้วผมสวยก็ลืมหยิบโทรศัพท์มาคุณแอลมาไหม
ฉันก็ลืมนะสิ
งั้นเราไปเอาโทรศัพท์ที่รถก่อนแล้วเราค่อยมา
ใช่ อยู่ที่รถ
กันใหม่ ปรึกษาชี้พายก่อน
ไป เฮ้ยเดี๋ยวผมสวย นี่มัน
อาหารแมว
คล้ายๆกับอาหารดิโอเลยอะ เฮ้ย
อ๋อใช่กลิ่นคาวๆอย่างเงี้ยใช่เลยแต่เมื่อกี้ตอนเราเดินขึ้นมามันไม่มีอะไรเลยนะทุกคนใช่ไหม
ชัดๆเลย ใช่ใช่เมื่อกี้คุณนายก็ไม่เห็น อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้มันมานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้
ก็อาจจะใช่ก็ได้นะแสดงว่า
ฉันก็ว่าทำไมเราได้ยินเสียงมันใกล้เรา
ใช่
แล้วมันไปไหนอะ ข้างบนไม่น่าจะมีนะฉันว่าน่าจะอยู่ข้างล่างเธองั้นเรารีบไปกันดีกว่า
โอเค เฮ้ย นั่นกล่องอะไรอะ นาย
มากับฉันสิ
ก็หยิบมาสิ
มันไม่ใช่ระเบิดใช่ไหม
ไม่รู้สิแต่มันเหมือน
เหมือนไม่มีอะไรเลยอะ
มันเบามากเลยนะ เฮ้ยเห็นนะ
เฮ้ยมันไม่ได้ล็อกด้วยเธอดูดิ ฉันเปิดแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันดูแปลกๆนะกากบาทเขาบอกว่าห้ามเปิดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็เปิดแล้วอ่ะไหนๆก็เปิดแล้ว ฉันขอดูหน่อยแล้วกัน
จดหมายอาบยาพิษหรือเปล่าคุณนาย
เฮ้ยเธอ
อย่ามายุ่งกับฉันรอยเท้าแมว
รอยเท้าเหมือนเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่แน่ๆเนี่ยต้องใช่แน่ๆเราไงดีล่ะเราไปก่อนแล้วกันไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยระวังนะตกบันไดอ่ะตกไปก่อนเลยนะ คุณนายขอฉันพักก่อนแป๊บนึง
เธอตรงนี้ไม่มีอะไรละ
พี่บอกว่ามัน ไม่ทำอะไรแล้วนะ
ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน
เนี่ย ดูสวยอะเริ่มจะระแวงแล้วสิ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยจังเลยอะกินน้ำก่อนไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเสียง เฮ้ย โอ้เกม การ์ตูนแคท
อย่ามายุ่งกับฉัน พวกเธออยากลองดีหรือไง ฉันรู้หมดแล้วว่าแผนของพวกเธอคืออะไร
เฮ้ยแค่มึง
กลับไปซะ ถ้าไม่อยากเจอดี อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
โอ๊ยจบไม่ได้ไปแล้ว
เธอฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่เอาแล้วฉันจะไปแล้วฉันจะไปก่อนนะ
เดี๋ยวคุณนาย ไม่ได้ในเมื่อเธอกับฉันอะมาดันด้นถึงที่นี่ขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องหาตัวมันให้เจอห้ามถอนตัวเด็ดขาดถ้าเกิดว่าเราถอนตัวตอนนี้แล้วเรากลับไปใช่ไหมกลับมาพร้อมชิบะเกียร์ผมสวยว่านะมันอาจจะต้องรู้ตัวแล้วก็เตรียมการเป็นการใหญ่เผลอๆเราจะแย่กว่านี้อีก
เดี๋ยวก่อนนะโอ้งั้นฉันมีวิธีที่ดีกว่านี้
ยังไงเหรอ
ผมสวยวิธีเนี้ยปลอดภัยแน่นอนถ้าเรามัวแต่ตามหาแบบนี้มันอันตรายเชื่อฉันนะผมสวยเราอะได้หลักฐานแล้วแล้วมันบอกนี่ว่าจะไปยุ่งกับมันฉันว่าเราซุ่มดูอยู่ตรงนี้แล้วก็เอากล้องส่องทางไกลที่เราเตรียมไว้อะส่องดูมันไงโอเคไหม
โอเคโอเคงั้นแต่ว่ากล้องอยู่ในรถนะ
โอเคไหมล่ะ
งั้นก็ไปเอาก่อนแล้วกัน
โอเค
ไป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 
ไป
ทุกคนกล้องเนี้ยเป็นกล้องที่ทำขึ้นพิเศษนะเป็นกล้องอินฟราเรดที่สามารถสแกนทะลุผ่านกำแพงหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยงั้นเรามาเริ่มกันเลย
เธอเห็นอะไรหรือยัง
เฮ้ยผมสวยเห็นคนเขาใส่หน้ากากอยู่ตรงนั้นคุณนาย เฮ้ยคุณนายมันตามเรามาแล้วคุณนายไปแล้ว เฮ้ยคุณนายคุณนายมันตามแล้วคุณนาย เฮ้ยคุณนายถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยแย่แน่เลยอ่ะ
ผมสวยถ้าเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอเธอก็จัดการมันสิ
อ๋อใช่งั้นได้แต่ผมสวยจัดการเอง คุณนาย คุณนาย มันคุณนาย มันลงไปแล้วไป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 
ทุกคนตอนนี้มันหลายชั่วโมงแล้วอะแต่ทำไมคุณนายกับผมสวยยังไม่กลับมาสักทีอะ จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเนี่ย ชิคกี้พายชิคกี้พาย นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ๊ยเมื่อกี้ฉันกับผมสวยอะเห็นชายปริศนาสองคนอะมันยิงพวกฉันแต่ผมสวยถล่มมันได้แต่ไม่มีใครตามฉันมาแล้ว
ไม่มีจริงๆใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นอะคุณนายก็ดีละแสดงว่าพวกเธอก็รอดอะสิ
ใช่
มาเข้ามาเร็ว เราอะจะต้องมั่นใจว่าไม่มีใครตามคุณนายมา เฮ้ย ทุกคนดูนี่สิ มันกำลังจะทำอะไรกับรถเนี่ย แสดงว่าพวกมันอะจะต้องรู้ว่าผมสวยแล้วก็คุณนายอะตามหามันแน่ๆเลยอะดูสิ เฮ้ยเราจะต้องหลบก่อน ดูสิทุกคนดูท่าทางมันแบบโกรธแล้วก็โมโหมากเลยอะแสดงว่ามันต้องเครียดแค้นแน่ๆแล้วมันก็คงตามคุณนายกับผมสวยมานั่นแหละ เฮ้ยทุกคน แสดงว่ามันอะไม่เห็นชิคกี้พายแต่ว่ามันเงียบแล้วนะ หรือว่าเราอะจะออกไปดูว่าข้างนอกอะ เขาจะอยู่แถวนั้นหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนมันเงียบไปแล้วว่ะดูสิรถ ที่อยู่ข้างหน้าบ้านชิคกี้พายอะ มันก็ไม่มีการ์ตูนแคทแล้วนี่ ทุกคนมันน่ากลัวมากเลยอ่ะนี่พวกเราอ่ะจะกำจัดมันได้เหรอเฮ้ยดีไม่ดีอ่ะมันอาจจะกำจัดพวกเราไปก่อนก็ได้ เราอ่ะจะต้องรีบหนีเข้าบ้านดีกว่าเผื่อมันจะกลับมาอีก Oh my god!